เนี่ย <laughs> นี่น้องปลายฝนนอนแบบนี้นะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน เนี่ยวันนี้เราจะมาดู น้องปลายฝนง่วงนอนแล้ว มาดูการนอนของน้องปลายฝนกัน น้องปลายฝนจะนอนแบบไหนนะวันนี้
นี่เต็มเลย
นี่เต็มเลย
อะไร อ๋อ ตกปลาเหรอ น้องปลายฝนง่วงนอนยังคะ
ง่วงยัง
นี่น่าจะง่วงน่าจะ ง่วงแล้วนอนแบบไหนดีนะวันนี้
นอนอูแพไหม
นอนที่นอน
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 ไม่เชื่อหรอก
นี่ นี่น้องปลายฝนง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะ
จะหลับไหม
นี่มาดูกัน น้องปลายฝนจะนอนแบบไหนนะ เล่นเล่นตกปลาเสร็จแล้ว ง่วงนอนจังเลย ใช่ไหม
นี่เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ่ะ
นี่เต็มเลย
เดี๋ยวรอดูกันนะครับทุกคน
ไม่นอนไม่
น้องปลายฝนจะนอนแบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวดูอันหน้านี้ด้วย
พับพับพับ
พี่ปุ้ง
ดูอะไร
พี่ปุ้ง
ดูพี่เพิ่มโอ้ เอฟ ซี พี่เพิ่มเลยนี่
กล่อมหน่อยกล่อมตัวเองหน่อย
อ่า
นอน
อ่ะร้องเพลงกล่อมตัวเองหน่อย
นอน น้ำตา มาเด็กน้ำตา มานอน มาอ่านกินกล้วยแม่ ไม่ มาตอนบ้าเดียว เก็บปักเดียวมาแต่แกงเก็บมาแล้วไปได้ปากก็ได้เอ๊ะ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 
อืม <laughs> แบบนี้เหรอ่ะ โอ้ยปลายฝนกล่อมตัวเองนอนด้วย ดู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  เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยปลายฝนนอนแบบนี้นะครับน้องๆ ชอบนอนแบบนี้เหรอลูก เหรอ นี่นี่เขาเรียกนอนนอนอะไรเนี่ย ฮะ นี่เขาเรียกนอนเปรย์เหรอ ถูกไหม ถูกไหมคะ
ดู
เออ <laughs> นอนนอนนอนแล้วต้องทำยังไง ให้แม่กลัวอย่างเงี้ยเหรอ เอ้ย ดูเดี๋ยวนอนดู iPad จุ้ย แม่กวยเขาหน่อย น้องไปฝนจะนอนแล้วแม่
เรียกว่า นอนอู่แพ
นอนดูแพ้ อืม แม่ก็นอนอย่างนี้นี่เอง แล้วไหนบอกพ่อว่าแล้วบอกพ่อต้นคลิปว่านอนในที่นอน เนี่ยที่นอน โอ้ น้องปลายฝน นอนในอู่แพ เขาว่าอย่างนี้อ่ะ อืมพยักหน้าอย่างเดียวเลยไม่คุยด้วยเลยเนี่ย
เขาจะนอนเขาดูเขาก็นอน
อืม เนาะ อืม
เห็นไหมคอเขาพับ คอพับ ต้องหนุนหมอนนะ
เอ่อนอนหนุนหมอนอ่ะให้คอพับแบบนี้เหรอ
ไม่หนุนหมอนนอนไม่หลับนะ
อืมมันสบายเหรอ แม่ก็กลัวแม่นอนกวายไปเรื่อยๆนอนแบบนี้กวายไปกวายมาแล้วก็หลับเองเหรอไปฝน
หลับเองบางทีไอแพด
อืม
ก็ตกใส่หน้า
โอ้ นี่นะครับน้องๆนอนวิธีการนอนกลางวันของน้องไปฝนนะ เนี่ย น้องไปฝนก็จะนอนแบบนี้นะครับ นอนในเป นอนในอูแพอ่ะ
<laughs> อูเพ
อูแพน้องน้องน้องไปฝนเรียกว่าอูแพ
เรียกว่าอูเพ
แล้วก็นอนดู iPad หรือว่านอนดูโทรศัพท์แล้วก็ให้แม่ไกว แล้วก็จะหลับไปเอง นี่นอนแบบนี้
อย่านมแล้วต้องนอนอูเพไม่งั้นไม่หลับ
อืม น้องน้องไปฝนกินนมกล่อง ใช่ไหมอืมกินนมกล่องได้โอ้พยักหน้างึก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 เลยแม่
ใช่
อืม อืม <laughs> วันนี้กินนี่ยังเนี่ยก่อนนอนเนี่ย กินนมยังลูก มาไปฝน
กินนมยัง
อืม
ไม่ตอบ
ไม่ตอบพยักหน้าอย่างเดียว
น้องไปฝนกินนมยังคะ
ไม่ตอบค่ะอืมสงสัยง่วงนอนมากละอืม
อืม บ่ายโมงแล้ว
นี่ น้องไปฝนนอนกลางวัน น้องไปฝนเรียกแบบนี้ว่าอูแพ นะครับพี่ๆ แล้วเรามารอลุ้นกันว่าน้องไปฝน จะหลับไหมถ้านอนแบบนี้ เนี่ย
ไกวกี่นาที
เดี๋ยวเราไปดูกันอืม นี่นะครับพี่ๆน้องปลายฝนหลับแล้วตอนนี้ เนี่ย ดูดิ หลับปุ๋ยเลย
หลับไป นอน
ดูดิ มือยังถือ iPad ไว้อยู่เลย นี่นะครับไกวเปแม่ไกวเปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ กว่าจะหลับได้เอาเรื่องเหมือนกันอยู่เด้อ นี่ น้องปลายฝน กว่าจะหลับได้โอ้ นอนกลางวันกว่าจะหลับได้ก็ใช้เวลาไกวเปเกือบสามสิบนาทีนะจ๊ะ นี่น้องปลายฝนหลับปุ๋ยเลยโอเคเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย